บทที่536คนประจบสอพลอ 55ที่ท่านจั่วพูดถูกงั้นฉันจะไว้ชีวิตแกไปก่อนค่อยมาคิดบัญชีกับแกเส้นชิงซานหายใจฟัดฟัดจ้องฉินหลังเขมึงไม่พูดอะไรอีกจากนั้นเขาก็หันไปเห็นพวกเสี่ยวชอวนคู่เจิ้งกับเหย่าหยวนแม่ยอจือจึงยิ้มออกมาทันทีพลางโค้งคำนับทักทายยินดีต้อนรับเพื่อนต่างชาติที่มาชี้แนะคุณเสี่ยวชอวนสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่านขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณส่วนจั่วเฉินบิงส่งเสียงทักทายราวกับอยากเจอเสี่ยวชอวนมานานแสนนานท่าทางดีอกดีใจเหมือนได้เจอคนในค่ายตัวเองอย่างไรอย่างนั้นแต่มันตรงกันข้ามอย่างมากกับวิธีที่เขาปฏิบัติกับฉินหลัง ทุกคนกอดทักทายกันแต่ด้านฉินหลังมีแค่เขาตัวคนเดียวอ้างว้างมากๆศึกความเป็นความตายกำลังจะเริ่มขึ้นกำแพงเมืองจีนที่โอ่อ่ายิ่งใหญ่กำลังเป็นพยาน ในวงการการต่อสู้ปรมาจารย์เป็นแค่ตำนานเทพนิยายอยู่เหนือคนธรรมดาทั่วไปไม่ว่าปรมาจารย์อยู่ที่ใดเขาก็สามารถกลายเป็นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ของโลกได้แม้แต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงก็ยังต้องปฏิบัติต่อปรมาจารย์อย่างเป็นทางการ ปรมาจารย์อย่างเลี้ยงเฟยหลงถึงแม้ศิลปะการต่อสู้จะเก่งกาจแต่ก็มีส่วนที่พูดเกินจริงอยู่บ้างเพราะปรมาจารย์เป็นแค่เรื่องเล่าต่อๆกันมาน้อยคนนักที่เคยเห็นใครก็บอกไม่ได้ว่าตกลงแล้วปรมาจารย์นั้นเก่งกาจแค่ไหนเช่นอย่างจ้านเหยียนลุงจื้อคนเหล่านี้ล้วนเป็นคนมีอำนาจที่อยู่บนยอดสูงแต่ฉินหลังคิดว่าเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งก็เป็นปรมาจารย์จริงๆเช่นกันส่วนอยู่ระดับไหนนั้นไม่แน่ใจนัก แต่คงเหนือกว่าจ้านอุ๋ยหยาอยู่ไม่น้อยเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งยืนกลางสนามรบไม่มองใครทั้งนั้นแต่กลับถอนหายใจออกมาฉินหลังคิดไม่ถึงว่าจะกล้ามาดูจากส่วนนี้นับได้ว่าแตกต่างจากวัยรุ่นในจีนมาก ฉันเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งปกครองญี่ปุ่นมีอำนาจมากมายแต่กลับคิดไม่ถึงว่าลูกบุญธรรมฉันจะโดนฆ่าด้วยน้ำมือคนรุ่นหลังมองฉันเหมือนอากาศธาตุแกนี้มันไม่มีความเกรงใจเลยจริงๆเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งพูด แต่สำหรับฉันแกก็เป็นแค่เด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมไม่รู้จักความเป็นความตายก็เท่านั้นเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งโบกมือเบาๆจากนั้นตราประทับสีขาวก็ค่อยๆลอยไปหาฉินหลังตราประทับนี้ถึงจะดูช้าแต่แค่แป๊บเดียวก็ไปถึงตรงหน้าฉินหลัง ฉินหลังไม่ได้รับมันไว้ทันทีแต่ใช้วิธีแยกร่างที่ไม่เคยมีมาก่อนว่าเบาๆโอ้แผลแกหายดีแล้วงั้นเหรอพลังไม่เลวเลยคิดไม่ถึงว่าจะหลบฉันได้เสี่ยวชอวนอู่เจิ้งพูดเรียบๆแกไม่มีเคยรู้ถึงความน่ากลัวของปรมาจารย์แดนฟ้าหรอก เสี่ยวชอวนอู่เจิ้งพูดอย่างเนิบเนิบพอลอยมาราวกับเป็นเมฆขาวก้อนหนึ่งอย่างเป็นธรรมชาติทำให้คนที่อยู่ดูรอบๆลืมส่งเสียงร้องเชียร์ไปเลยมองเสี่ยวชอวนอย่างเหม่อลอยสายตาใฝ่หามากๆและมีพลังสีขาวออกมาจากตัวเขาจากนั้นก็รวบรวมไว้ในฝ่ามือรวมตัวเป็นสายรุ้งสีขาวพลิ้วไสวอยู่บนท้องฟ้ารุ้งสีขาวเส้นนี้ดูเหมือนเปราะบางแต่ความเป็นจริงแข็งแกร่งมากแค่ฟาดลงมาบนตัวไม่ว่าคุณจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็กลายเป็นผุยผงได้นี่คือมือเมฆของเสี่ยวชอวนใช่ไหม มีใครบางคนตื่นเต้นมือเมฆของเสี่ยวชอวนล้อมรอบด้วยเมฆและหมอกสามารถแข็งแอและอ่อนตัวได้เวลาแข็งก็แข็งแรงราวเส้นเหล็กสามารถทำให้หินแกรนิตหักได้เมื่ออ่อนตัวก็จะกลายเป็นเส้นไหมพลิ้วไสว แต่ฉินหลังกระโดดหลบไปตูมมือเมฆกระทบบนกำแพงฟาดบนต้นไม้ใหญ่ล่างกำแพงพอดิบพอดีต้นไม้ก็ระเบิดออกจากกันเหมือนถูกเลื่อยออกเส้นชิงซานกับจวดเฉินบิงยิ้มออกมาฝีมือแบบนี้ฉินหลังอย่าว่าแต่ยังมีบาดแผลเลยต่อให้ไม่มีฉินหลังอีก10คนก็สู้ไม่ได้เขาทำได้แค่หลบไปหลบมาสามารถหลบได้ก็โชคดีมากๆแล้วจวดเถิงรู้สึกดีขึ้นมารู้สึกดีที่ประเทศตอนมีปรมาจารย์แบบนี้อยู่ยังอยู่ที่กำแพงเมืองจีนแต่คิดไปไกลทันทีที่เสี่ยวชอวนอุเจิ้งปรากฏตัวเขาก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของปรมาจารย์ที่ไม่มีใครเทียบได้ง่ายๆหลายคนกำลังหวาดหวั่นปรมาจารย์จริงๆนั้นมีน้อยมากปรมาจารย์ในโลกนี้สามารถนับได้เลยใครจะออกมาง่ายๆแบบนี้ คุณเสี่ยวชอวอนมีเมตตาจริงๆที่ไว้หน้าจีน เมื่อเห็นว่าบรรยากาศค่อนข้างมากเสือนอชิงซานจึงยิ้มให้จวดเถิงซานหลังเรื่องที่แค่หมัดเดียวก็สามารถตัดสินใจได้ผลสรุปคุณเสี่ยววนจงใจออมแรงไว้ คุณจั่วเถิงซิ่นชิงซานขอขอบคุณพวกคุณในนามวงการต่อสู้ของจีน พวกคุณนึกถึงเราแบบนี้เสินอชิงซานจะจำไว้แน่นอนพวกคุณไม่ต้องกังวลหลังจากฉินหลังแพ้ศึกผมจะยื่นคำร้องแก่เบื้องบนให้ยึดทรัพย์สินที่ฉินหลังมีจากนั้นเอามาชดใช้ให้คุณเสี่ยวชอวนทั้งหมดและผมสัญญาต่อไปวงการต่อสู้ของจีนจะไม่มีคนทำอะไรไม่คิดแบบนี้อีกเซินซิงซานถ่อมตัวมากยิ้มแล้วพูดคุณเสินอเกรงใจเกินไปแล้ว จั่วเถิงพูดยิ้มยิ้มเรื่องเล็กน้อยศักดิ์ศรีของจีนก็เหมือนศักดิ์ศรีญี่ปุ่นการแก้แค้นของคุณเสี่ยวชอวนครั้งนี้ไม่กระทบต่อความสัมพันธ์ของพวกเราหรอกแน่นอนคุณเสินก็ต้องตั้งใจอบรมสั่งสอนวงการต่อสู้ของจีนอย่าให้มีคนทำอะไรไม่คิดอย่างฉินหลังอีกไม่งั้นครั้งหน้าคุณเสี่ยวชอวนคงไม่ฟังผมแล้วละทำลายคนของพวกคุณโดยทันทีเป็นเช่นนั้นวงการต่อสู้ของจีนจะกลายเป็นที่หัวเราะเยาะของใต้หล้าเอาได้ ผมจะปรับปรุงวงการต่อสู้ของจีนให้ดีๆเฟือนอชิงซานยิ้มอย่างถ่อมตนผมจะบอกพวกเขาว่าญี่ปุ่นที่เป็นประเทศที่มีศิลปะการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดพวกเราคงไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงหรอกคนที่ฟังอยู่รอบข้างเส้นชิงซานเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ต่างเข้าใจที่แท้ที่ฉินหลังสามารถหลบทันเป็นเพราะเสี่ยวชอวนไว้หน้าจีน ดังนั้นทุกคนก็ต่างพากันมองจั่วเถิงซานหลังพวกเขาด้วยความซาบซึ้งและเคารพจากนั้นก็หันไปมองฉินหลังที่หลบอยู่ในสนามอย่างไม่พอใจ พวกเขาต่างรู้สึกว่าไอ้หมอนี่หน้าด้านจริงๆไม่คิดไตร่ตรองบ้างหรือไง ถ้าเป็นพวกเขาโดนออมมือให้แบบนี้ยอมรับความพ่ายแพ้ไปตั้งนานแล้วจั่วเฉินบิงและเหยหยวนแม่ยอจือพวกเธอก็ดูถูกฉินหลังเช่นกันคุณเสี่ยวชอวนขอบคุณความหวังดีของคุณไม่ต้องไว้หน้าพวกเราหรอกทำให้จบๆไปเถิดเส้นชิงซานยืนขึ้นพลางตะโกนลงโทษฉินหลังเถอะเขารู้สึกว่าที่เสี่ยวชอวนออมมือให้ก็เพื่อไว้หน้าเขาที่เป็นผู้สังเกตการแต่ฉินหลังไม่รู้ว่าสิ่งใดควรไม่ควรแบบนี้เขาก็ไม่อยากปกป้องเขาอีกต่อไปแล้วฉันบอกแล้วแกไม่รู้ถึงความน่ากลัวที่แท้จริงของปรมาจารย์เสี่ยวชอวนอู่เจิ้งพูดอย่างช้าๆพลางเอามือไขว้หลังนักสู้พลังภายในนั้นรวดเร็วมากพลังแข็งแกร่งตอบสนองไวและเป็นที่รู้จักในหมู่มนุษย์แต่ปรมาจารย์แดนสุขาวดีปรมาจารย์แดนฟ้า รวมพลังมาคุ้มกายกลั่นพลังดั่งเส้นไหมวิธีการเหล่านี้คล้ายๆเทพนิยายมันเหนือกว่าสิ่งที่มนุษย์คิดไว้มากไม่แปลกใจเลยที่ปรมาจารย์ทุกคนอยู่ยงคงกระพันไร้ศัตรู ในสายตาทุกคนฉินหลังกลายเป็นลูกไก่ในกำมือไปแล้วตอนนี้มีทางเดียวก็คือก้มหัวยอมจำนนแต่คิดไม่ถึงว่าเขาจะส่ายหน้าพลางพูดนี่คือปรมาจารย์แดนฟ้างั้นเหรอก็แค่นั้นๆสำหรับผมผมคิดว่าก็แค่นั้นๆฉินหลังพูดเช่นนี้ทุกคนก็ส่งเสียงฮือฮาขึ้นมาทันทีแต่พวกเขาไม่กล้าออกเสียงดังเพียงมองสายตาของเขาที่เหมือนเห็นคนตายแล้วอย่างไรอย่างนั้นแค่เข้ามาในวงการต่อสู้ก็จะรู้ทันทีว่ากฎข้อแรกคือห้ามทำให้ปรมาจารย์เสียหน้า จีนกับญี่ปุ่นก็เหมือนกันเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงก่อนหน้านี้คุณเสี่ยวชอวนไว้ชีวิตแกครั้งนี้ไม่อาจปล่อยให้แกพูดเหยียดหยามและหนีได้อีกต่อ จั่วเฉินบิงพูดเสียงดังด้วยความโมโหบทที่537สู้จนกว่าคุณจะยอมแพ้ ปรมาจารย์เป็นมังกรจากสวรรค์แน่นอนว่าต้องมีกฎของมังกรคนที่ทำให้ปรมาจารย์อับอายขายหน้าต้องฆ่าอย่างไรปราณี หนึ่งเป็นอย่างที่คิดสีหน้าเสี่ยวชอวนอูเจิ้งเปลี่ยนไปพลางขมวดคิ้วพูดแกกำลังรนหาที่ตาย คนที่อยู่รอบข้างเสี่ยวชอวนอูเจิ้งอารมณ์เดือดปุดๆแสงสีขาวรวมอยู่บนมือจากนั้นก็ลอยตามแรงมือเขาลอยลิ่วๆไปเหมือนแสงแดดผ่านแสงสีขาวไป ก่อนหน้านี้ทุกคนเคยเห็นพลังแส้ของเขาแล้วแค่ฉินหลังตัวเล็กๆเพียงฟาดแส้ลงไปเกรงว่าฉินหลังคงแหลกคาที่ปรมาจารย์เกิดโทสะแล้วจั่วเฉินบิงตื่นเต้นยิ่งกว่าใครทั้งนั้นตอนนี้ถึงฉินหลังจะมีคนช่วยยังไงก็ขวางความโกรธของเสี่ยวชอวนอูเฉิงไม่ได้ทุกคนไม่เชื่อว่าฉินหลังจะสามารถหลบได้ในขณะนั้นเองเหย่าหยวนเม่ยอจือเหมือนคุยโทรศัพท์กับใครบางคนอยู่พอวางสายก็พูดขึ้นปรมาจารย์ระวังเขาเป็นปรมาจารย์ฉินของยาวเย่วกง จุดๆอะไรนะเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งอึ้งยังฟังไม่ทันเสร็จจู่ๆฉินหลั่งก็ยืนขึ้นชูมือขาวนวลนั่นขึ้นแล้วกำเป็นหมัดจากนั้นต่อยออกมาอย่างแรง หมัดนี้ลอยมาอย่างไม่มีพลังดูเหมือนเป็นหมัดสุดท้ายของชายหนุ่มที่อ่อนแอไร้เรี่ยวแรง แต่พลังแสงสีขาวนั้นปะทะกับพลังหมัดของเขาจากนั้นก็ระเบิดขึ้นพลังเมฆร่วงลงมาอย่างนับไม่ถ้วนบนทางช้างเผือกที่ไกลสุดขอบฟ้าเกิดเป็นคลื่นยักษ์สะท้อนกลับมายังเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งอย่างจัง เป็นไปได้ยังไงเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งพูดอย่างตกใจไม่อาจสงบสติอารมณ์ได้อีกต่อไปร่างของเขาลอยขึ้นราวก้อนเมฆสีขาวใช้ฝ่ามือฉีบอฉับไปมาจนทำลายลมปราณคุ้มกายออกไปได้เขายังไม่ทันได้พักหายใจทันใดนั้นหมัดพลังสีขาวราวกับหยกที่อยู่ในพลังเมฆก็พุ่งเข้ามาตูม หมัดนี้กระทบกับเกราะนอกตัวเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งจากนั้นก็รวบรวมพลังลมปราณคุ้มกายหนาเป็นนิ้วปกป้องร่างกายไว้สามารถกันกระสุนได้มันเป็นยุทธศาสตร์การพึ่งพาของปรมาจารย์ในสังคมปัจจุบันตอนนี้รับไว้ไม่ไหวโดนหมัดหนักๆต่อยเข้ามาสลายกลายเป็นพลังเมฆลอยเต็มท้องฟ้าอากาศเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งถอยความเร็วในการถอยของเร็วกว่าตอนบุกไปด้านหน้าอีกแต่ต่อให้เขาถอยเร็วแค่ไหนก็เร็วไม่เท่าพลังหมดราวหยกขาวนั้นตุกหมัดหยกขาวนั่นพุ่งไปตรงหน้าเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งอย่างจังท่ามกลางสายตาตกตะลึงของทุกคนเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งถูกอัดกระเด็นลอยไปเหมือนลูกเบสบอลจนไปชนกับกำแพงแล้วร่วงลงนอกห้องโถง ตอนนี้เงียบสงัดทุกคนล้วนอึ้งกับภาพตรงหน้าทำอะไรไม่ถูก จั่วเฉินบิงเบิกตากว้างไม่อยากจะเชื่อเงินชิงซานคิดว่าเขาตาลายไปหรือเปล่าพลังเมฆลอยอยู่บนกำแพงฝุ่นควันคลักคลุ้งปรมาจารย์ตกลงมาแล้วค่อยหยัดตัวขึ้นสีหน้าเต็มไปด้วยความผวา ท่ามกลางสายที่ไม่อยากจะเชื่อของทุกคนฉินลังเอามือไขว้หลังแล้วค่อยๆเดินออกจากกำแพงเมืองจีนเขาเงยหน้าขึ้นแล้วยิ้มให้เสี่ยวชอวนอู่เจิ้งยิ้มจนเห็นฟันขาวแวววาวใครบอกว่ามีแค่คุณที่เป็นปรมาจารย์แดนฟ้าเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งโดนซัดจนลอยไปไกลอย่างคาดไม่ถึง นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงในสายตาทุกคนปรมาจารย์เป็นคนที่ไม่มีใครสามารถต่อกรได้นอกจากใช้อาวุธหนักหรือกองทัพในการลงมือไม่เช่นนั้นไม่มีใครสามารถทำอะไรปรมาจารย์ได้สามารถทำให้ปรมาจารย์คนหนึ่งพ่ายแพ้ได้ดูเหมือนจะมีแค่ปรมาจารย์อีกคนหนึ่งเท่านั้น ทุกคนเกิดความวุ่นวายยาวเย่วอกงมีปรมาจารย์อายุน้อยคนหนึ่งทุกคนคิดว่าเป็นแค่คำโฆษณาแต่วันนี้เรื่องตลกกลับอยู่ตรงหน้าพวกเขาหัวเราะไม่ออกแล้วที่แท้ก็มีปรมาจารย์อายุ20กว่าๆจริงๆด้วย เป็นไปได้ไหมว่าเขาคือปรมาจารย์ฉินที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานแต่ไม่เคยเห็นใบหน้าที่แท้จริงคนนั้น เสี่ยวชอวนคู่เจิ้งค่อยๆลุกขึ้นสายตาเยือกเย็นทันใดเขาทั้งรู้สึกผวาและโกรธแค้นคนระดับเขาวันนี้โดนฉินหลังซัดกระเด็นต่อหน้าทุกคนเป็นความอัปยศไปชั่วชีวิตเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งดูถ้าคุณจะยังไม่ยอมแพ้งั้นผมจะสู้จนกว่าคุณจะยอมก็แล้วกันฉินหลังยิ้มจนเห็นฟันเขาฉินหลังพูดจบก็เดินไปก้าวข้ามระยะห่างเกือบ10 เมตรแล้วไปตรงหน้าเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งราวกับเขาหดตัวเหลือแค่นิ้วเดียวอย่างไรอย่างนั้น จากนั้นก็ปล่อยพลังหมัดออกมาอีกครั้งปังทั้งคู่สู้กันอีกครั้งครั้งนี้เสี่ยวชอวนอู่เจิ้งมีการเตรียมพร้อมเขาเอามือประกบกันเล็กน้อยฝ่ามือของเขาปกคลุมไปด้วยหมอกสีขาวรวมตัวกันกลายเป็นรุ้งยาวจากนั้นเป็นวงกลมแล้วทำเป็นดาบใหญ่โบกไปมารับหมัดของฉินหลัง ทันใดนั้นหมัดก็แยกออกจากกันเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งถอยกรูดไปด้านหลังพลังเยอะมากเสี่ยวชอวนอู่เฉิงใจสั่นมากมือทั้งสองข้างของเขาก็ค่อยๆสั่นเทาเพราะชอคอกับพลังมหาศาลที่มาพร้อมกับหมัดของฉินหลังทำไมเขามีพลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้ หรือว่าเขาจะเป็นหนึ่งในปรมาจารย์แดนฟ้าระดับกลางเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งรู้สึกไม่น่าเชื่อการเป็นปรมาจารย์แดนฟ้าระดับกลางนั้นยากกว่าเป็นปรมาจารย์ธรรมดาเสียอีกใน100 ปีมานี้ปรมาจารย์แดนฟ้าระดับกลางที่ได้รับการจดบันทึกก็มีแค่ตู้ยู่เสินเมื่อ700 ปีก่อนแค่นั้น แต่ตอนนี้เขาไม่อาจคิดเรื่องนี้ได้อีกเพราะฉินหลังตามติดวิชากระบี่เขียนจีเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งตัดสินใจที่จะไม่สู้กับฉินหลังแต่เห็นมือเขาราวกับกำลังเล่นเปียโนเส้นไหมคอยสยายลงมาราวกับสายฝนเหมือนละอองฝนที่โอบล้อมหัวใจของผู้คน ทันใดนั้นภายในไม่กี่เมตรรอบๆฉินหลั่งล้วนโดนล้อมไปด้วยไหมจำนวนนับไม่ถ้วนดูเหมือนง่ายที่จะเอาออกแต่หลังจากที่มันขาดก็ก่อตัว ขึ้นอีกครั้งอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเขาจะรับมือกับวิทยายุทธนี้ยังไง สองทุกคนล้วนตกตะลึงสนใจเป็นอย่างมากฉินหลั่งยิ้มยิ้มแต่มือทั้งสองข้างก็กางออกราวกับปีกนกเหมือนพญาครุฑจากบนท้องฟ้าคัมภีร์เต่าเย่าท่าที่72ท่าที่2มือฉุยหยุนเปลี่ยนเพียงดาบสีทองแหลมคมสองเล่มกระพริบอยู่กลางอากาศฉินหลั่งเปลี่ยนจากแขนเป็นปีกจากปีกเป็นดาบรวมกันจนเป็นดาบที่แหลมคมระหว่างที่เขากำลังโบกมือไปมาเหมือนดาบสองเล่มไขว้กันกลางอากาศ ภายในรัศมี3ฟุตท้องฟ้าเต็มไปด้วยไหมสีขาวและพลังของดาบส่วนดาบขนาดใหญ่ทั้งสองของฉินหลั่งโดนตัดหักเป็นสองท่อนกลางอากาศในสายตาคนนอกวงแหวนการระเบิดของพลังสีขาวปรากฏขึ้นทั่วฟ้านั่นคือความน่าอัศจรรย์ของอากาศที่ถูกทำลายจนกระจายออกมาแสงสีทองสองอันเหมือนจะตัดขาดได้ทุกอย่างศิลปะการต่อสู้อะไรเนี่ยแปดเสี่ยวชอวนอูเจิ้งรีบถอยกรูดหน้าเขียวไปหมดเขาคิดว่าที่ตนแพ้ให้กับหมัดก่อนหน้านี้เพราะประเมินศัตรูตามไปแต่การสู้กันรอบนี้ได้ทำลายความมั่นใจของเขาไปหมดสิ้นเสื้อตรงหน้าอกเสี่ยวชอวนอูเจิ้งขาดลุ่ยจนเห็นรอยแตกสองรอยแม้กระทั่งลูกปัดเลือดบนผิวหนังก็ยังโผล่ออกมารำไรสามารถเห็นรอยมีด จางๆสองรอยเมื่อคอนถ้าไม่ใช่เพราะเขาหลบได้เร็วฉินหลางคงตัดเขากลายเป็นสองท่อนด้วยลมปราณคุ้มกายกลางอากาศไปแล้ว ลมปราณคุ้มกายของปรมาจารย์สามารถกันกระสุนได้ดังนั้นปรมาจารย์จึงสามารถอยู่ในสังคมปัจจุบันได้แต่พลังกลายเป็นดาบของฉันหลังนั้นแม้แต่ลมปราณคุ้มกายก็สามารถตัดได้พลังที่น่ากลัวเช่นนี้เกรงว่าไม่ว่ารถอยู่ที่ไหนก็สามารถตัดขาดเป็นสองส่วนได้ มีกรอบฉินหลังหัวเราะร่าเสี่ยวชอวนเจ๋งสามารถต้านทานการโจมตีของเขาได้เป็นคนกล้าหาญของญี่ปุ่นอย่างที่คิดไว้จริงๆด้วย บทที่538สถานการณ์กลับตาลปัตรบนกำแพงเมืองจีนที่สุดลูกหูลูกตาฉินหลังกระทืบเท้าอย่างแรงเอามือกอดอกราวกำลังรวมพลังในอากาศนั้นไม่มีที่สิ้นสุดแม้กระทั่งพลังอันมหาศาลรอบๆล้วนออกมาจากมือของเขากระบี่และร่างกายรวมตัวกัน สายตาเสี่ยวชอวนอูเจิ้งรวมเป็นจุดเดียวปรมาจารย์ล้วนรู้สึกถึงพลังอันมหาศาลระหว่างสวรรค์และโลกได้อยู่ลางๆศิลปะการต่อสู้มากมายที่สร้างขึ้นโดยปรมาจารย์ไม่ได้มีไว้สำหรับคนธรรมดาแต่สำหรับผู้มีพลังที่สามารถปลุกเรกอของสวรรค์และโลกได้ ไม่ว่าจะเป็นมือเมฆหรือวิชากระบี่เขียนจีของเสี่ยวชอวนเพียงสัมผัสกับปรมาจารย์ระดับที่บรรลุถึงจะแสดงออกมาแม้แต่ลมปราณคุ้มกายนักศิลปะการต่อสู้ธรรมดาธรรมดาก็ยังไม่สามารถปล่อยออกมาได้ทำยังไงเนี่ยศิลปะการต่อสู้ของเสี่ยวชอวนเก่งกาจกว่าจ้านอู่หยาอยู่บ้าง แต่กอดอกนี้ของฉินหลังก็สามารถปล้นเรกิรอบๆได้อย่างรวดเร็วเรียกได้ว่ามีฤทธิ์ร้ายแรงมากเทียบกับเหล่าปรมาจารย์ที่ใช้เรกิฟ้าดินอย่างระมัดระวังมันดีกว่ามากรับไปกระบี่ฟ้าฉินหลังแกว่งออกไปราวกับโอบกอดดาบหินปล่อยพลังอันแรงกล้าที่รวมกันในมือออกไปยังเสี่ยวชอวนอู่เจิ้ง เสี่ยวชอวนอู่เจิ้งถอยหนีอีกครั้งเขาใจเต้นรัวตลอดเป็นวิกฤตที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสัญชาตญาณบอกเขาว่าการจู่โจมครั้งนี้ห้ามรับไว้เด็ดขาดถ้ารับมันอาจโดนพลังอันแรงกล้านั้นระเบิดจนร่างแหลกสลาย บูมเป็นอย่างที่คิดไว้พลังนั่นตกไปโดนอาคารที่อยู่ด้านหลังเขาจากนั้นก็ระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงระเบิดจนพังไปครึ่งหนึ่งทุกคนช็อกมากนี่มันเป็นสิ่งที่คนธรรมดาจะทำได้งั้นเหรอ ทำไม่รู้สึกเหมือนลูกระเบิดมือที่ยิงต่อสู้รถถึงอย่างไรอย่างนั้น ปังปังทันใดนั้นเองฉินหลังก็โจมตีอีกครั้งสู้กับเสี่ยวชอวนอู่เจิ้ง ถ้าหมัดของฉินหลังนั้นเรียบง่ายและยิ่งใหญ่ ความดุดันนั้นแพร่กระจายไปทั่วทุกทิศ ถึงหมัดนี้จะไม่ได้ดูตระการตามาก แต่ก็ทรงพลังจนสามารถบดขยี้บลูสโตนขนาดใหญ่ได้ แต่เสี่ยวชอวนอูเจิ้งใช้มือสองข้างไขว้กันเหมือนผีเสื้อบินขึ้นไป ด้วยท่าทีเท่ระเบิดเมื่อมือสองข้างนั้นขยับลมปราณมากมายที่บ้างก็อ่อนบ้างก็แข็งรวมตัวเป็นสายรุ้งขาว ล้อมรอบเขาเอาไว้ทั้งสี่ทิศรับไปซะ ฉินหลังออกหมัดไปก็ไปโดนสายรุ้งขาวที่หลบขดอยู่ จากนั้นก็พนมทั้งสองมือจากนั้นก็มีแสงสีทองเปล่งประกาย ฟันหักภูเขาออกมาเพียงแอวบเดียวก็ตัดมุมเสื้อของเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งขาดออกไม่ได้เจออะไรดีๆแบบนี้มานานแล้ว ฉินหลังนั้นออกอาวุธไปโดยไม่ได้ออมมือแต่เดี๋ยวชอวนอู่เจิ้งด้วยพลังเมคาอันกว้างใหญ่และพลังปราณที่ใหญ่โตเลยสามารถต้านทานการโจมตีของเขาเอาไว้ได้ นี่ทำให้ฉันหลังไม่ได้แปลกใจแต่กลับยินดีเสียอีกช่วงนี้แค่ต่อยตีเพียงไม่นานไม่จำเป็นต้องใช้แรงมากขนาดนี้เลยด้วยซ้ำการต่อสู้ภายในห้องต้องเก็บมือเก็บเท้าแต่อยู่ระหว่างเมฆแบบนี้มันกว้างใหญ่มากจริงๆการปิดในครั้งนี้ตาของฉินหลังร้อนเผาตอนแรกเขาอยากจะลองยุทธแปลกๆแต่เป็นกำแพงเมืองจีนของจีนเองเลยกลัวจะเสียหายแต่เสี่ยวชอวนอู่เจิ้งกลับทำลายกำแพงเมืองจีนอย่างเละเทะ ถ้าเกิดตอนนี้เขาปล่อยไฟออกมาสามารถทำให้เสี่ยวชอวนคู่เจิ้งถูกแผดเผาได้เลยล่ะแต่ฉินหลังทำแบบนั้นไม่ลงฉินหลังอยากจะปล่อยนำแต่กลับไม่รู้ว่าเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งนั้นกระอักเลือดแล้วคนนี้มันคนแปลกหรือเปล่าเนี่ยแรงไม่มีวันหมดเลยเนื้อก็ทำไรไม่เข้าแถมยังปล่อยพลังภายในออกมาได้อีกรวมลมปราณคุ้มกายแถมยังมีการออกอาวุธที่แข็งแกร่งเกินใครเขาอายุแค่20กว่าเองฝึกอย่างไรกันแน่เนี่ยเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งเพียงแค่คิดว่าตัวเองกำลังประลองอยู่กับปรมาจารย์ที่มากฝีมือคนหนึ่ง ฉินหลังเหมือนจะไม่มีข้อด้อยอะไรเลยในตัวแต่ว่าแผลเดียวของเขานั้นประทับอยู่ตรงไหล่ของฉินหลังแต่แรงที่มีก็ถูกฉินหลังทำให้แรงหมดไปถึงครึ่งที่เหลือฉินหลังเลยใช้แรงจากกล้ามเนื้อที่มีต้านเอาไว้ได้อย่างง่ายดายเมื่อรู้ว่าตัวเองทำร้ายคู่ต่อสู้ไม่ได้อีกฝ่ายออกแรงเพียงหมัดเดียวตัวเองก็กระอักเลือดได้เสี่ยวชอวนอู่เจิ้งนั้นทำอะไรไม่ได้จริงๆเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งเลยพยายามแก้ปัญหาแต่ก็ทำได้เพียงพยายามต่อต้านเล็กน้อยแล้วสู้ไปเรื่อยๆไม่แปลกใจเลยที่มีฉายาว่าปรมาจารย์ไร้เทียมทานแม้ศิลปะการต่อสู้มันจะลดลงเรื่อยๆแต่ในปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีมากมายถือว่าอยู่ในจุดที่น่านับถือเลยล่ะ มีคนสูดหายใจอย่างเยือกเย็นพลางพูดออกมาความแข็งแกร่งระดับนี้เหมือนจะหาดูได้ยากมากเลยนะคนดูนั้นเห็นได้ชัดว่าทั้งสองคนนั้นเหมือนจะออกแรงกันมากแต่ส่วนใหญ่ฉินหลังก็เป็นคนลงมือส่วนเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งนั้นหลบที่เรียกกันว่าการปกป้องระยะยาวแล้วจะต้องเสียไปสุดท้ายเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งก็จะถูกฉินหลังตามเดี๋ยวถึงเวลาการแพ้ชนะก็จะเด่นชัดเอง ตอนแรกฉินหลังกำลังหลบอยู่เสือนอชิงซานเลยไม่พอใจเป็นอย่างมากแต่ตอนนี้ฉินหลังกำลังสู้เขาก็ไม่อารมณ์เสียอีกแล้วจู่ๆเสือนอชิงซานก็โกรธขึ้นมาถือว่าตัวเองเป็นคนโด่งดังของจีนเลยลุกขึ้นมาแล้วตะโกนฉินหลังนี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ยนี่คือการประลองที่เดิมพันด้วยชีวิตวิ่งไล่จับกันแบบนี้มันสนุกหรือไง นี่ไม่ใช่แค่ไม่เคารพคุณเสี่ยวชอวนนะแต่ยังเสียเวลาของทุกๆคนอีกฉันไม่ให้คุณทำแบบนั้นหรอกตอนนี้ฉันจะสั่งคุณนะว่าไม่ให้วิ่งแบบนี้ในการแข่งขันเดี๋ยวจะมาเจอคุณเสี่ยวชอวนเพื่อสู้กันหน่อยเขาโกรธมากจริงๆแต่นี่โง่เง่าจริงๆเลยตอนนี้เขายังคิดอยู่เลยว่าวิธีนี้จะชนะเสี่ยวชอวนได้ในตอนนั้นเลยยังควบคุมมันอยู่เสี่ยวชอวนตั้งใจจะทำให้ฉินหลังวิ่งต่อดูสนุกไม่พอยังทำให้พวกโจเถิงไม่พอใจอีกด้วย พวกโจเถิงอยากเห็นฉินหลังหมดแรงร้องขอชีวิตสั่นเทาด้วยความกลัวมากกว่าแต่เหมือนจะไม่มีเลยแม้แต่น้อยฉินหลังวิ่งขยับอย่างร่าเริงดูมีอิสระอย่างสบายอารมณ์เป็นแบบนี้ได้อย่างไรกันการต่อสู้ของจีนมาปะทะการต่อสู้ของญี่ปุ่นเป็นแบบนี้ได้อย่างไร จั่วเถิงมีสีหน้านิ่งลงแต่จั่วเฉินบิงกลับคิดว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากลเพราะว่าเมื่อครู่เสี่ยวฉอวนถูกทำร้ายจริงๆนี่ตั้งใจอ่อนข้อให้คู่ต่อสู้หรอใบหน้าของเขานั้นหนักใจเป็นอย่างมาก ไอสารเลวการประลองก็คือการประลองไม่ควรมีการออมมือเส้นชิงซานหน้าตานิ่งไปฉันจะบอกอีกครั้งนะฉันไม่ให้คุณวิ่งหนีอีกไม่อย่างนั้นฉันจะประกาศว่าคุณแพ้และทุกคนก็จะกลับมาทรยศ คุณห้ามวิ่งหอนึ่งงั้นเหรอนี่มันกฎอะไรกันถึงจะไม่มีใครสนับสนุนฉินลังเลยแต่ก็คิดว่าเงินชิงซานนั้นชัดเจนเกินไปประลองกันแบบไม่ให้วิ่งขยับไปไหนจะให้รออามาเชือดคอให้ตายหรือไง เสือนอชิงซานร้องเสียงหลงแต่ว่าแววตาของจิวเถิงจั่วเฉินบิงและเหยหยวนเม่ยอจือนิ่งไปมากกว่าเดิมก่อนจะกำปั้นอย่างแน่นหนาและจ้องคู่ต่อสู้สองคนที่กำลังสู้กันอยู่อย่างไม่ละสายตา ในใจของพวกเขานั้นรู้ดีว่าเสี่ยวฉอวนกำลังถูกไล่ล่าเหมือนกำลังเสียเปรียบแต่ฉินหลังนั้นได้เปรียบอยู่มากแววตาพร้อมเล่นงานคู่ต่อสู้ สุดๆในที่สุดก็จับได้แล้วภายในฝุ่นหมอกควันนั้นอยู่ๆก็มีเสียงเรียบๆลอยมาเห็นเพียงมืออวบสีขาวยื่นออกมาภายในที่ตรงนั้นมีเงาผู้ที่ใช้แรงอย่างเต็มกำลังก่อนจะจับขาของเสี่ยวฉอวนอู่เจิ้งข้างหนึ่ง ซวยแล้วทุกคนต่างหนักใจเห็นเพียงฉินหลังขับขาซ้ายของเสี่ยวฉอวนอู่เจิ้งเอาไว้จากนั้นก็เหวี่ยงเขาขึ้นไปบนฟ้าครวบถึงแม้ปรมาจารย์จะมีลมปราณคุ้มกายแต่ก็ต่อต้านการปะทะแบบนี้ไม่ไหวอวัยวะภายในช่องท้องของเสี่ยวฉอวนคู่เจิ้งนั้นถูกแรงกดมากมายกระดูกภายในก็สั่นสะเทือนจนทำให้กระอักเลือดออกมาในตอนนั้นเองฉินหลังปรีเข้ามาอยู่ข้างกายเขาด้วยความไวดั่งสายฟ้าก่อนจะเตะเข้าไปตรงเสี่ยวฉอวนอู่เจิ้งอย่างเต็มแรง บทที่539เอาชนะเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งกำลังถูกฉินหลังเตะกระเด็นลอยออกไปกลิ้งตกกำแพงเมืองจีนไปหลายสิบเมตรนอนราบอยู่ตรงหน้าทุกคนเหมือนดั่งสุนัขที่ตายแล้วตอนนี้คุณยอมแพ้หรือยัง ฉินลังเอามือทั้งคู่ไขว้หลังเดินมาอย่างสบายอารมณ์ฝุ่นขี้เถ้าฟางกระจายดูเหมือนจะไม่ทิ้งร่องรอยไว้บนเสื้อผ้าของเขาเขาดูเหมือนไม่ใช่นักสู้ที่ดุเดือดเหมือนก่อนหน้านี้แต่ดูสบายอกสบายใจเหมือนออกมาท่องเที่ยวนอกชานเมือง10 นาทีก่อนหน้านี้เสี่ยวฉอวนอู่เจิ้งที่มีความเชื่อมั่นว่าสามารถเอาชนะได้ทุกคนในโลกตอนนี้ได้นอนกินอยู่บนพื้นไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย ผมยอมแพ้แล้วเสี่ยวฉอวนอู่เจิ้งกำลังพยายามเงยหัวขึ้นมาดวงตาฉายแววเกลียดแค้นอย่างที่สุดกลับทำได้เพียงก้มหัวให้ บทที่539เอาชนะเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งกำลังถูกฉินลังเตะกระเด็นลอยออกไปกลิ้งตกกำแพงเมืองจีนไปหลายสิบเมตรนอนราบอยู่ตรงหน้าทุกคนเหมือนดั่งสุนัขที่ตายแล้วตอนนี้คุณยอมแพ้หรือยังฉินลังเอามือทั้งคู่ไขว้หลังเดินมาอย่างสบายอารมณ์ฝุ่นขี้เถ้าฟุ้งกระจายดูเหมือนจะไม่ทิ้งร่องรอยไว้บนเสื้อผ้าของเขาเขาดูเหมือนไม่ใช่นักสู้ที่ดุเดือดเหมือนก่อนหน้านี้แต่ดูสบายอกสบายใจเหมือนออกมาท่องเที่ยวนอกชานเมือง10 นาทีก่อนหน้านี้เสี่ยวชอวนอู่เจิ้งที่มีความเชื่อมั่นว่าสามารถเอาชนะได้ทุกคนในโลกตอนนี้ได้นอนกินอยู่บนพื้นไม่รู้ว่าเป็นหรือตายผมยอมแพ้แล้วเสี่ยวชอวนเจ๋งกำลังพยายามเงยหัวขึ้นมาดวงตาฉายแววเกลียดแค้นอย่างที่สุดกลับทำได้เพียงก้มหัวให้กับฉินหลังความน่ากลัวของฉินหลังมีมากเกินกว่าที่เสี่ยวชอวนคู่เจิ้งคิดไว้ต่อให้ได้ต่อสู้กันอีกครั้งเขาก็จะยิ่งพ่ายแพ้อย่างรวดเร็วเขาบาดเจ็บอยู่ไม่ใช่หรือ เขาไม่ได้เรื่องเลยไม่ใช่หรือทำไมวันนี้ถึงได้มีพลังเช่นนี้ในใจเสี่ยวชอวนอู่เฉิงตอนนี้ตกตะลึงแปลกประหลาดเกลียดฉินหลังไปถึงขั้วกระดูกเป็นของผ่านช่วงนี้ไปก่อนผมจะต้องบีบกระดูกของคุณให้แหลกเป็นผงเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งกำลังหรี่ตาลงเป็นการปกปิดความเกลียดแค้นในดวงตาได้เป็นอย่างดีเขาตัดสินใจแล้วว่าทำเป็นยอมแพ้ฉินหลังก่อนต่อให้ฉินหลังแข็งแกร่งแค่ไหนยังไงก็ยังเป็นแค่เด็กมีปรมาจารย์คนหนึ่งอุ้มชูคิดว่าไม่นานก็คงจะกระพือปีกหลงระเริงถึงตอนนั้นเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งก็จะมีโอกาสได้แก้แค้นแล้ว 55ถึงปรมาจารย์จะแข็งแกร่งแต่ยังไงก็เป็นสังคมยุคปัจจุบันต่อให้คุณมีเนื้อหนังที่แข็งแกร่งแค่ไหนก็จะสามารถต้านทานปืนไรเฟิลได้หรือ สามารถต้านทานชุดเกราะกันกระสุนได้หรือเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งกำลังคิดหัวเราะเยาะอยู่ในใจ ด้วยความสามารถของสำนักหมอผีกับอำนาจเบื้องหลังของเขาอยากได้สิ่งของพวกนี้ไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยจวดเถิงที่ยืนดูอยู่ด้านข้างสีหน้าซีดเซียวลูกกระเดือกสั่นไหวสายตาแน่นิ่งลูกศิษย์ที่ติดตามเสี่ยวชอวนอูเจิ้งมาทั้งหมดต่างก็อึ้งตกตะลึงอย่างบอกไม่ถูกในภาพจินตนาการของพวกเขาเสี่ยวชอวนอูเจิ้งไม่มีทางแพ้เด็ดขาดไม่มีคำว่าแพ้อยู่ในความคิด ฉินหลังยิ้มพูดขึ้นว่าดีๆนี้ถือเป็นการที่คุณก้มหัวให้กับประเทศจีนของเราแล้วคิดไม่ถึงจริงๆว่าปรมาจารย์คนหนึ่งของญี่ปุ่นก็สามารถยึดได้หดได้ความเป็นซามูไรของคุณหายไปไหนแล้วเสี่ยวชอวนก้มหน้าก้มตาพูดขึ้นว่าคุณฉินขออภัยที่ผมต้องพูดตรงๆครั้งก่อนที่สหพันธ์บูโดเยนจีนผมเคยปล่อยคุณไปครั้งนี้ขอความกรุณาจากคุณผมยอมแพ้แล้ว ฉินหลังพูดขึ้นว่าคือคุณนึกว่าผมไม่รู้หรือการต่อสู้ที่สหพันธ์บูโดเยนจีนครั้งนั้นนอกจากคุณช่วยคนแล้วยังมีอีกจุดประสงค์หนึ่งก็คือฆ่าผมแต่ว่าตอนนั้นคุณก็ได้รับบาดเจ็บภายในพวกเรายังมีคนเป็นจำนวนมากกว่าคุณก็เลยทำเป็นใจกว้างไว้ชีวิตผม เขาพูดถึงความคิดในตอนนั้นของเสี่ยวชอวนออกมาอย่างหน้าตาเฉยว่าหากผมเดาไม่ผิดหลังจากที่อู่หอยงตายแล้วได้ข่าวว่าผมกลายเป็นประธานคุณก็เลยคิดที่จะลงมือกับสหพันธ์บูโดเยนจีนล้างแค้นสหพันธ์บูโดเยนจีนก่อนคุณคิดว่าตนเองจะสามารถชนะได้อย่างราบรื่นหากสามารถฆ่าผมทิ้งได้บนกำแพงเมืองจีนคุณก็จะสามารถกลับมาฆ่าล้างสหพันธ์บูโดเยนจีนแย่งชิงอำนาจสูงสุดของสหพันธ์บูโด ดังนั้นวันนั้นที่คุณปล่อยผมเป็นเพียงแค่แผนการหนึ่งเพราะคุณได้รับบาดเจ็บภายในไม่สามารถรับประกันได้ว่าตนเองจะสามารถเดินออกไปจากสหพันธ์บูโดได้ยิ่งไม่สามารถล้างเลือดสหพันธ์บูโดได้อย่างสมบูรณ์ คุณอยากที่จะยึดครองศิลปะการต่อสู้ของประเทศจีนคุณอยากสร้างความสะเทือนใจให้กับคนหนุ่มของประเทศจีนทั่วโลกซึ่งผมก็เป็นคนที่คุณคิดว่าเป็นคนโง่ไม่รู้จักเจียมตัวถือเป็นหมากที่ดีของคุณตัวหนึ่งคุณวางแผนการไว้อย่างรอบคอบแต่ภายนอกกลับดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม ฉินหลังยิ้มพูดผมยอมแพ้แล้วคุณฉินผมยอมแพ้แล้วคุณฉินเป็นผู้ชนะจะไม่ถูกประณามท่าที่เสี่ยวชอวนดูนอบน้อมมากเผชิญหน้ากับคนหนุ่มอายุน้อยกว่าตนเองหลายสิบปีโดยไม่ประหม่าแม้แต่น้อยภาพสถานการณ์นี้จวดเถิงซันหลังพูดขึ้นอย่างโกรธเคืองว่าโง่เง่าพวกเหย่หยวนแม่โยจือก็โกรธเคืองอย่างมากจะมีอะไรน่าอับอายไปกว่าการที่ไอดอลของตนก้มหัวลงสารเลวเส้นชิงซานก็อย่างมากเมื่อได้เห็นภาพนี้มองดูเสี่ยวชอวนอุเจงที่ถูกฉินหลังถีบอยู่ใต้ฝ่าเท้าคนที่เขาคาดหวังว่าจะเป็นผู้ชนะตอนนี้เสี่ยวชอวนอูเจิ้งกำลังส่ายหางเหมือนดั่งสุนัขอย่างน่าสงสาร ส่วนฉินหลังคนที่เธอดูถูกกลับมองดูเสี่ยวชอวนด้วยท่าที่เย็นชาอย่างผู้ชนะภาพนี้เหมือนดั่งความฝันภาพนี้ไม่ควรเป็นภาพที่กลับกันหรือฉินหลังไม่ทันรอให้พวกโจเถิงซานหลังลงมือเสือนอชิงซานเดินออกมาตะโกนพูดขึ้นอย่างไม่พอใจว่า ฉินหลังคุณอย่าดีใจเกินไปรีบขอโทษคุณเสี่ยวชอวนขอโทษแขกญี่ปุ่นที่อยู่ที่นี่ทุกคนยกนี้คุณเสี่ยวชอวนแสดงฝีมือออกมาได้อย่างผิดปกติดังนั้นยกนี้ไม่นับเส้นชิงซานพูดขึ้นอย่างเคร่งขรึมว่าตอนนี้คุณรีบขอโทษเขาดีๆผมจะพิจารณาไม่เอาเรื่องคุณหลังจากนั้น3ยกชนะ2ยกแล้วค่อยมาตัดสินแพ้ชนะจวดเฉินบึงก็พูดขึ้นว่าฉินหลังขอโทษเถอะไม่งั้นผลที่ตามมาจะร้ายแรงอย่างมากคุณเซินไม่มีทางล้อเล่นกับคุณเขาจะใช้ให้คนในวงการต่อสู้ทั้งหมดของประเทศจีนเป็นศัตรูกับคุณเขามีอำนาจนี้ต่อให้คุณเก่งแค่ไหนก็จะสามารถสู้กับนักสู้ทั่วทั้งประเทศจีนหรือฉินหลังใส่หัวทำไมคนพวกนี้ถึงได้ไร้ยางอายถึงเพียงนี้ฉินหลังผมรู้ว่าคุณอยากเอาหน้าอยากที่จะอาศัยการต่อสู้ในครั้งนี้เป่าประกาศความสามารถของตนเองเส้นชิงซานมองดูฉินหลังพร้อมพูดขึ้นว่าแต่ชัยชนะไม่ใช่การได้มาด้วยวิธีแบบนี้ อีกอย่างคุณเสี่ยวฉอวนเป็นคนญี่ปุ่นเราเป็นมิตรที่ดีกันมาตลอดคุณไม่ขอโทษนั่นจะเป็นการทำลายความสัมพันธ์ที่ดีของทั้งสองฝ่ายคุณรับผิดชอบไหวไหมตอนนี้ผมเชื่อว่ากำลังอันเข้มแข็งเกรียงไกรของคุณนั้นเสื่อมทรุดลงแล้ว หากยังไม่ทำตามที่พวกเราบอกขอเพียงพวกคุณจั่วเถิงลงมือคุณก็จะถูกโจมตีเหมือนที่อยู่ในสหพันธ์บูโดเยนจีนแบบนั้นเซินชิงซานพูดเตือนฉินหลังและก็เป็นการเตือนจั่วเถิงซานหลังจั่วเถิงซานหลังค่อยๆเงยหน้าขึ้นลูกศิษย์เสี่ยวชอวนหลายสิบคนชักดาบออกมายืนล้อมฉินหลังถอยลงไปเสี่ยวชอวนเห็นสถานการณ์นี้แล้วกลับไม่มีความยินดีเลยสักนิดตะโกนพูดขึ้นว่าคุณฉินคุณมีพลังที่แข็งแกร่งมากผมขอโทษแทนลูกศิษย์ที่เสียมารยาทต่อคุณผมเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งขอประกาศต่อนักสู้ประเทศจีนอย่างจริงใจว่าผมยอมแพ้แล้ว ทุกคนเงียบสนิทเวลานี้แม้แต่ลมหายใจก็เหมือนหยุดนิ่งแล้ววีรบุรุษคนหนึ่งของญี่ปุ่นกลับพูดคำว่ายอมแพ้ออกมาแล้ว3ครั้งติดต่อกันในใจนักสู้คนญี่ปุ่นทุกคนต่างก็เหมือนถูกมีดแทงยอมแพ้แล้วก็ไปตายเสียเถอะ คิดไม่ถึงว่าฉินหลังจะใช้เท้าเหยียบลงไปเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งยังไม่ทันรู้ตัวก็ถูกเขาใช้เท้าเหยียบอยู่บนหน้าอกฉินหลังรวบรวมลมปราณไปที่เท้าอย่างแรงกล้าเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งถูกเขาใช้เท้าเหยียบจนทะลุร่างกายหัวใจแตกสลายจนตาย คุณคนที่เสี่ยวชอวนอู่เจิ้งพามาต่างก็จิตใจแตกสลายอาจารย์เสี่ยวชอวนยอมแพ้แล้วฉินหลังกลับยังฆ่าเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งอย่างโหดเหี้ยมต่อหน้าทุกคนผมถามคุณว่ายอมแพ้หรือไม่ไม่ได้แปลว่าจะไม่ฆ่าคุณฉินหลังเอามือไขว้หลังพร้อมพูดขึ้นอย่างเฉยเมยดวงตาเสี่ยวชอวนแทบระเบิดแตกเต็มไปด้วยความตกใจโกรธแค้นไม่พอใจเขาไม่เคยคิดเลยว่าตนเองจะมาตายอยู่ที่กำแพงเมืองจีนยิ่งคิดไม่ถึงว่าเขาจะมาตายด้วยน้ำมือของฉินหลังเส้นชิงซานในฐานะที่เป็นตัวแทนสมาคมบูโดยืนออกมาพูดเตือนใครจะไปคิดว่าการพูดเตือนนี้ในสายตาฉินหลังกลับเห็นว่าเป็นแค่เรื่องไร้ สาระทุกคนตกอยู่ในสภาวะเงียบงันนี้เป็นแผนการที่ญี่ปุ่นคิดจะขยายอำนาจกลับถูกคนจีนอย่างฉินหลังฆ่าตายอย่างไร้เยื่อใยส่งผลกระทบอย่างเหนือความคาดหมายมากใช่ว่าประเทศจีนไม่มีคนญี่ปุ่นสูญเสียซามูไรที่มีชื่อเสียงมานานกว่า10 ปีคนหนึ่งสภาพจิตใจของนักสู้ญี่ปุ่นทั้งหมดต่างก็ล่มสลาย บทที่540ต่อให้มีคนห้ามนับพันนับหมื่นก็จะยังก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ เลือดสีแดงภายใต้ดวงอาทิตย์สาดส่องนักสู้ญี่ปุ่นที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างก็รวมใจกันยืนตรงอยู่ในความสงบระลึกถึงเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งทุกคนต่างก็อยู่ในอาการโศกเศร้า เปียเย่หยวนแม่ยอจือถึงขั้นร้องเพลงญี่ปุ่นที่โศกเศร้าที่สุดด้วยน้ำตาโศกเศร้าหน้าสังเวชไม่มีความเหิมเกริมดูถูกนักสู้ประเทศจีนอย่างยิ่งผยองเหมือนดั่งก่อนหน้านี้เส้นชิงซานกับจั่วเฉินบิงก็ยืนนิ่งงันอยู่กับที่เหมือนกัน ยังไงก็คิดไม่ถึงว่าเรื่องราวจะจบแบบนี้ดูเหมือนฉินหลังจะไม่เกรงกลัวอะไรเลยต่อให้มีคนห้ามนับพันนับหมื่นก็จะยังก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญในขณะที่สีหน้าของเส้นชิงซานเขียวซีดไม่รู้จะทำอย่างไรท่ามกลางเสียงเพลงเศร้าของเหย่หยวนแม่ยอจือลูกศิษย์ญี่ปุ่นก็ดังขึ้นมาในทันใดว่าข้าฉันหลังแก้แค้นให้กับคุณเสี่ยวชอวนเธอตะโกนสั่งออกมาอย่างโง่เขลาที่สุดเพราะความเก่งกาจของฉินหลังทุกคนต่างก็เห็นกับตาแล้ว ลูกศิษย์เสี่ยวชอวนต่างก็สูญเสียสติในการตัดสินใจแล้ววิ่งล้อมขึ้นมาแสงดาบเป็นประกายความอาฆาตเต็มเปี่ยมคิดอยากที่จะสู้กับฉันหลังด้วยชีวิต อยากตายสีหน้าฉินหลังเย็นชาฉินหลังส่ายหมัดออกไปด้วยสีหน้าเย็นชาเห็นเพียงคลื่นที่มองไม่เห็นสั่นสะเทือนอยู่ในความว่างเปล่าลากยาวเป็นสายสีขาวลอยออกไปในอากาศนักสู้ญี่ปุ่นคนหนึ่งที่กระโจนขึ้นมาก่อนถูกหมัดที่มองไม่เห็นทุบตรงหน้าอกจนแตกสลายปลิวกระเด็นลอยออกไปยังไม่ทันตกลงพื้นก็สิ้นใจตายแล้ว จากนั้นก็พลิกมือใส่ไปอีกหมัดกระทบลูกศิษย์เสี่ยวชอวนที่โจมตีมาทางด้านหลังไม่ได้มีการหยุดพักสายสีขาวลอยออกไปในอากาศกระทบถูกศัตรูสองคนจนร่างทะลุและก็เป็นเพียงชั่วพริบตาเดียวนักสู้ญี่ปุ่นทั้งสี่คนก็ตายแล้วอย่างอนาถศัตรูคนอื่นที่เหลือถอยหลังไปอย่างไม่รู้ตัวโกรธแค้นอย่างมากกลับไม่กล้าทำอะไรรู้วามเห็นนักสู้ญี่ปุ่นทั้งสี่คนล้มลงพื้นเส้นชิงซานค่อยได้สติกลับมาพูดขึ้นอย่างโมโหว่าฉินหลังคุณกล้าฆ่าคนไหม คุณทำผิดแล้วผิดอีกคิดจะเดินไปจนถึงเส้นทางมืดให้ได้หรือ เขาพูดอย่างโกรธเคืองว่ายังไม่ยอมวางมือยอมรับผิดอีกจั่วเฉินบึงก็พูดซ้อมเติมขึ้นว่าฉินหลังคุณยังไม่เห็นคุณเสอนอกับสมาคมบูโดอยู่ในสายตาหรือรู้ไหมว่าสมาคมบูโดคืออะไร ถือเป็นสมาคมที่มีไว้ประสานงานกับสหพันธ์บูโดและกลุ่มสำนักที่ซ่อนอยู่เป็นตัวแทนการใช้อำนาจและอิทธิพลขององค์การต่อสู้ประเทศจีน คุณทำเช่นนี้เป็นการไม่ไว้หน้าคุณเสือนอยังก่อเรื่องจนไม่สามารถยับยั้งได้แบบนี้เป็นการทำลายความสัมพันธ์อันสงบของทั้งสองฝ่ายอย่างที่สุดมีการล่วงเกินนักสู้ที่รักในความสงบทั่วทั้งประเทศจีนเขาพูดกระตุ้นประสาทฉินหลังว่าคุณจะทำให้ทุกคนอยากที่จะฆ่าคุณจั่วเฉินบึงตะโกนพูดอยู่เช่นนี้แต่ก็รู้สึกหวาดกลัวฉินหลังอย่างบอกไม่ถูกตะโกนร้องเหมือนดังหมาบ้าที่ไม่พอใจฮ่าฮ่าคุณเป็นเพียงแค่มดตัวหนึ่งเท่านั้นฉินหลังหัวเราะฉินหลังไปตายเสียเถอะอา จุดจุดจุดเปียยหยวนแม่ยอจือเห็นพรรคพวกไม่กล้าเดินไปเธอจึงงกร้อดอร้องขึ้นมาคว้าดาบมาเล่มหนึ่งแล้วก็กระโจนออกไปชักดาบออกมาฟันแสงมืดเปรียบเสมือนการฝึกม้าทางช้างเผือกตรงลงมาจากฟ้ามุ่งฟันลงไปหาฉินหลังอย่างจัง ด้วยพลังทั้งหมดที่มีแววตาฉินหลังเยือกเย็นตอนนี้พลังลมปราณของฉินหลังถูกใช้ไปจนหมดแล้วไม่สามารถฆ่าคนได้อย่างตามใจเหมือนอย่างเมื่อกี้แล้วแต่ยังไงพลังก็ยังคงมีมากมายจนน่ากลัวเขายื่นนิ้วมือออกไปแล้วก็ขยับนิ้วเสียงหนึ่งดังขึ้นร่างกายของเหย่าหยวนแม่ยอจือสั่นไหวทั้งคนทั้งดาบปลิวลอยออกไปมุมปากมีเลือดไหลทะลักดาบซามูไรที่จับไว้ไม่แน่นร่วงหล่นไปจากฝ่ามือมีพลังที่แข็งแกร่งมากในใจเหย่าหยวนแม่ยอจือหดหูมีเพียงตัวเธอเองที่รู้การโจมตีเมื่อกี้ตนเองใช้พลังไปเท่าไรเพียงแค่กระบวนท่าเดียวของฉินหลังก็ต้านทาน ไม่ไหวคนญี่ปุ่นหลายคนต่างก็พูดขึ้นอย่างไม่รู้ตัวว่าเมียจอคือ ยังไม่ตายสีหน้าฉินหลังแสดงอาการตกตะลึงเหมือนคิดไม่ถึงว่าเหย่าหยวนแม่ยอจือจะสามารถต้านทานพลังของเขาได้จากนั้นเขาสะบัดข้อมือแล้วร่างกายก็ขยับไปหาเหย่าหยวนแม่ยอจือหนึ่งกระบวนท่าไม่ตายงั้นก็สองกระบวนท่าเหย่าหยวนแม่ยอจือเห็นแล้วสีหน้าก็แสดงอาการหมดหวังเธอหมดสิ้นเรี่ยวแรงแล้วยังไม่มีแรงฟื้นขึ้นมาจะสามารถต้านทานกระบวนท่าที่สองของฉินหลังได้อย่างไร ตั้งในขณะที่เหย่าหยวนแม่ยอจือหลับตารอความตายแสงดาบพราวสว่างวาบกีดขวางอยู่ตรงหน้าฉินหลังจากนั้นร่างกายอ้วนเตี้ยของคนคนหนึ่งปรากฏขึ้นจั่วเถิงซานหลังผู้อาวุโสนักสู้ญี่ปุ่นคนหนึ่งในมือถือดาบซามูไรไว้เล่มหนึ่งยืนขวางอยู่ตรงหน้าเหย่าหยวนแม่ยอจือเขามองจ้องฉินหลังพร้อมพูดขึ้นอย่างเกลียดชังว่าฉินหลังคุณจะฆ่าอย่างไม่ปราณีหรือเวิร์ดฉินหลังพดขึ้นด้วยนำเสียงเรียบเฉยว่าการต่อสู้กันอย่างยุติธรรมแพ้แล้วก็ไม่ยอมรับยังโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแล้วมาล้อมโจมตีผมตอนนี้ยังจะมาใส่ร้ายว่าผมฆ่าอย่างไม่ปราณีถ้าตาคุณไม่บอดแล้วก็น่าจะรู้ว่าพวกเหย่าหยวนแม่ยอจือเป็นคนลงมือก่อน จั่วเถิงซานหลังพูดขึ้นอย่างถอนหายใจแรงว่าแม่ยอจือเป็นศิษย์รักของคุณเสี่ยวชอวนคุณฆ่าคุณเสี่ยวชอวนพวกเขาอาจารย์ศิษย์ความสัมพันธ์ลึกซึ้งจะลงมือกับคุณก็มีเหตุผลอยู่ เส้นชิงซานและสหายหญิงอีกหลายคนแสดงสีหน้าเต็มไปด้วยความเยาะเย้ยก็ถูกเสี่ยวชอวนตายแล้วเมียจอคิดแก้แค้นมันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วนี่จะไปโทษว่าคนอื่นลงมือก่อนได้อย่างไร มีเหตุผลแล้วจะมาฆ่าผมได้อย่างนั้นหรือฉินหลังพูดขึ้นอย่างยิ้มเยาะว่าอีกอย่างพวกเขาอาจารย์ศิษย์ความสัมพันธ์ลึกซึ้งเกี่ยวเรื่องอะไรกับผม สิ้นเสียงลงฉินหลังสะบัดข้อมือความอาฆาตนั้นจดจ่อไปที่จั่วเถิงซานหลังทันทีมือปราศจากอาวุธแต่ไหนแต่ไรมามือฉินหลังก็ปราศจากอาวุธมาตลอดเมื่อครู่ยังมีพลังที่ไม่รู้จักหมดสิ้นราวกับเทพในหมู่มนุษย์มาตอนนี้พลังเหลือให้ใช้ได้อีกไม่เยอะแล้วแต่ว่าฉันหลังกลับมีความมั่นใจที่ไม่รู้จักหมดสิ้น ต่อให้มีคนห้ามนับพันนับหมื่นก็จะยังก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญตอนนี้ถึงแม้จะไม่สามารถใช้กำลังภายในเขาก็จะไม่ยอมถูกเชือดเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ท่ามกลางเหล่าทวยเทพที่น่าอัศจรรย์แบบนี้จั่วเถิงซานหลังเห็นฉินหลังจ้องมาทางตัวเองสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยทันใดนั้นร่องรอยของความกลัวก็ผุดขึ้นมาในใจยกดาบขึ้นมาเพื่อปกป้องอย่างไม่รู้ตัว ก็ในเวลานี้เสียงเท้าเตะอย่างแรงของเฉินหลังทำให้ดาบซามูไรแตกหักกระเด็นกระดอนออกไปฉีก ดาบแทงทะลุเลือดไหลพุ่งออกมาร่างกายเหยุ่ยหยวนแม่ยอจือที่เพิ่งฟื้นตัวขึ้นมาสั่นไหวจากนั้นก็ส่งเสียงกรีดร้องแล้วก็ล้มลงพื้นมือข้างหนึ่งของเธอจับคอไว้แต่ก็ไม่สามารถห้ามเลือดได้เธอจ้องมองดูฉินหลังพร้อมพูดขึ้นอย่างโกรธแค้นว่าโง่เง่าไม่ช้าเธอก็ล้มแน่นิ่งอยู่บนพื้นดวงตาคู่สวยแฝงไปด้วยความโศกเศร้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุดสีหน้าคนญี่ปุ่นทั้งหมดเปลี่ยนไปตอนนี้จั่วเถิงซานหลังก็ยิ่งพูดขึ้นอย่างบ้าคลั่งว่าโง่เง่าโง่เง่าโง่เง่า อีกฝ่ายฆ่าเมียจ่อต่อหน้าเขาอย่างไม่เปลืองแรงเลยเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าตนเองไม่มีความสามารถเลยเหมือนเป็นดั่งหุ่นไล่กาที่ไม่มีกำลังอิทธิพล ในใจเสือนอชิงซานเหมือนตกอยู่ในเหวลึกเรื่องราวยิ่งอยู่ยิ่งใหญ่โตเขาไม่รู้จะไปเผชิญหน้ากับญี่ปุ่นยังไงแล้วเฉินหลังต่อให้คุณมีพลังเหมือนด่างเทพจะสามารถรับมือกับทหารม้าเป็นพันเป็นหมื่นมือกับเครื่องบินปืนใหญ่รับมือกับเสือนอชิงซานที่มีอิทธิพลอยู่ทั่วโลกมากว่า20ปีแล้วหรือคุณช่างไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้จักตื้นลึกหนาบาง ในสายตาเสือนอชิงซานฉินหลังได้เปิดเผยว่าเขาได้ละเมิดข้อห้ามของศิลปะการต่อสู้การตายไปอย่างง่ายดายเท่านั้นถึงจะเป็นการไม่สร้างเรื่องตามมาอีกมากมาย อาศัยพวกเขาในตอนนี้ก็รู้สึกหวาดกลัวฉินหลังอย่างลึกซึ้งตามหวาดกลัวที่มีอยู่จนไม่อาจมองข้ามพูดขึ้นอย่างอดทนไม่ได้ว่าฉินหลังคุณอยากตายก็ตายไปเดิมผมยังอยากให้คุณตายอย่างสวยงามตอนนี้คุณไม่มีโอกาสนี้แล้วฉินหลังขี้เกียจสนใจเขาหันไปมองจั่วเถิงซานหลังพร้อมพูดขึ้นอย่างเฉยเมยว่าหลีกไปไม่เช่นนั้นคุณจะตาย พูดเสร็จแล้วก็ค่อยๆเดินไปหาจั่วเถิงซานหลังเดินไปหาพวกนักรบญี่ปุ่นทุกคนที่ถือดาบอยู่ในมือด้วยสายตาที่แสดงออกถึงความกลัวอย่างนิ่งงัน พวกนักสู้ทั้งโกรธทั้งโศกเศร้ากลับทำได้เพียงเป็นฝ่ายปกป้องไม่กล้าที่จะจู่โจมอย่างประมาทจั่วเฉินบิงกลับมองเห็นสถานการณ์ทุกอย่างแต่แรกแล้วจึงตะโกนพูดขึ้นว่ารีบฆ่ามันฆ่าฉินหลังเสียกำลังของเขาเสื่อมทรุดลงแล้ว